สวัสดีครับ ช่อง Jassada Sangdee สวัสดีพี่น้องแล้วเนาะครับเนาะ กลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สายห้าครับ มื้อนี้ บ่มีหยังครับ มีของแปลกให้อาจารย์ทุกท่านที่รักนกเขาทุกท่าน ลองวิเคราะห์เบิ่ง นะครับเนาะ ลองวิเคราะห์เบิ่งซอยกัน ที่จริงแล้วนกตัวนี้ผมบ่อยากโชว์หรอกครับ แต่ อาจจะถามเป็นความรู้นะครับเนาะเพราะว่า ผมว่านกตัวเนี้ย เป็นสร้อยสังวาลครับผม สร้อยสังวาลนะตัวนี้ก็คือเป็นนกสร้อยแปลก นะครับแปลกมากเลย คือสร้อยด้านหนึ่งนะครับมันจะลงมาจดกัน ครับปกติแล้ว ที่ว่าสร้อยรอบข้อสร้อยรอบข้อเนี่ย นี่ครับ ที่ว่าสร้อยรอบข้อเนี่ยมันอาจจะ มันอาจจะจดเลยนะครับ แต่ว่าถ้าคำว่าสร้อยรอบข้อนี่ บางท่านบางอาจารย์ก็จะว่านก ศัลยกรรมนกเกาหลีนะครับเนาะ แต่นกตัวนี้ ผมได้ตั้งแต่นกเป็นเฉลยมาเนาะครับเนาะ ได้มาจากอยุธยาครับ นี่นี่ครับที่ว่าสอยมันแปลก นะครับ คือของแปลกครับ คือผมว่าอาจสิว่าได้ว่านกมันเป็นนกสอยรอบข้อครับ แต่ว่าผมเลี้ยงตัวนี้ขึ้นแล้วครับ ขึ้นแล้วแต่ว่าขนเนี่ย คล้ายๆมันนี่แซมสิแซมครับมันบ่มันบ่ผัด มันบ่ผัดทั้งโตเลย นะครับอาจสิแซมสิแซมนกผมเลี้ยงได้ประมาณ เจ็ดแปด เดือนครับขึ้นแล้วครับ ขึ้นแล้วขันคู่ครับเสียงหน่อยครับผม ทรงนกนะครับเนาะ ทรงนกก็บ่ค่อย บ่ค่อยสวย นะครับแต่ว่าที่ผมเลี้ยงไว้อะผมว่ามันแปลก นะครับ ทรงนกมันจะเป็นทรงจังซี่ครับ แต่บางท่านก็สิว่า ทรงนกหมานแต่ผมสำหรับผมแล้วผมว่ามัน มันเป็นทรงที่บ่บ่ค่อยสวยปานใด นะครับ อาจารย์ท่านใดที่ชมคลิปเบิ่งก็พิจารณาเบิ่งครับ เพราะว่านกอะ บ่ได้ศัลยกรรมอยู่แล้วนะครับ บ่ได้ตกแต่งบ่นั่นบ่ได้เฮ็ดศัลยกรรมอยู่แล้วนะแต่ว่ามันเป็น เป็นนกสอยแปลก นะครับเป็นของแปลกไป นะครับ เปลี่ยนกรงไม้ให้ครับ ผมสั่งซื้อมาแล้วเปลี่ยนกรงไม้ให้ เบาเบา เบาเบา เบิ่งพิจารณาเบิ่งครับ ทรงจั่งซี้ครับทรงนกที่มันเปรียว เป็นนกที่ทรงเปรียว นะครับเป็นนกที่ทรงเปรียวเป็นนกที่ทรงดินนะครับ เออแบนๆจั่งซี้ นะครับ เขินๆจั่งซี้ พิจารณาเบิ่งเด้อครับ ว่ามัน แต่ว่าผมผมว่าเป็นนกสร้อยแปลกครับผม เป็นของแปลก ขึ้นแล้วครับนกขึ้นละ ขันคู่แล้วครับ ขันคู่เรียกแล้วแต่เสียงน้อยครับน้อยฮ้องๆครับ เสียงน้อยๆฮ้องๆเนาะครับ ลองดูครับ นี่นะครับหน้าตรงๆ คือรอบเลยนะครับรอบเลยแต่ว่ามันสิมีหม้องข้างๆอยู่ทางซ้ายอะครับ เอียงมา นี่นะครับข้าง นี่ครับ เป็นของแปลกครับแปลก ครับผมผมว่าเป็นสร้อยแปลกครับ ผมบ่ถือว่าเป็นสร้อยรอบคอแต่ว่าผมเรียกว่าสร้อยสังวาลครับ สร้อยสังวาลผมเรียกว่าสร้อยสังวาล ครับผม โดยความที่มันชอบครับ ก็เลยเลี้ยงไว้ ทรงเปรียว อืม บ่แน่ครับผม เพราะว่าเป็นนกเสียงน้อยนกเสียงน้อยฮ้องๆนี่ก็ถือว่าถ้าเป็นนกต่อแล้วก็โอ้ ใช้ได้คือกันครับ แต่นกตัวนี้ ทรงดิ้นครับ นกทรงดิ้นทรงนั้น นี่หลังมันสิเป็นโค้งๆขึ้นครับ แต่ว่าขนมันพองซื่อๆครับ ขนมันพองซื่อๆนี่ บ่แน่อาจจะเฮ็ดเป็นนกต่อ ครับ นี่นกแปลกๆเลยเฮ็ดเป็นนกต่อเพื่อมันหมาน นะครับเนาะ ต่อ นกตัวนี้นกในค่ายผมเลยครับ นกในค่ายผมเลย แต่ตอนผมเอามามันเป็นนกเฉลยครับ เป็นนกเฉลย ครับของแปลกครับของแปลกถือว่าเป็นของแปลกไปเนาะครับ หัวน้อยๆเนาะแข้งใหญ่ๆ สร้อยสังวาล นะครับ วาน บ่กล้าว่ามันเป็นสร้อยรอบคอครับเพราะว่าหนึ่งมันเป็น มันเป็นสังวาลลงลงมารอบนะครับ นี่ครับนี่นี่นี่ข้างๆส้นเลย รอบ รอบส้นเลย โอเคครับผมของแปลกครับผมชมของแปลกกันครับ อาจารย์ท่านใด นะครับ นี่คือสร้อยแปลกครับ ผมบ่ได้ว่านกผมสร้อยรอบคอนะครับแต่ว่าผมว่านกสร้อยแปลก นะครับของแปลกครับ โอเคครับ อาจารย์ท่านใดที่ชอบนะครับก็ฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากติดตามกลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สายห้าช่อง Jassada Sangdee ครับ มื้อนี้เอาของแปลกมาให้เบิ่งครับผม คลิปนี้ส่ำนี้ก็ขอขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ